สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพัดสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวนะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาฟังเรื่องลึกลับน้ำตกปิตุ๊โกรค่ะ เราได้ข่าวมาเหมือนกันนะคะว่ามีเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะคะ เรื่องเล่าของน้ำตกปิตุ๊โกรเดี๋ยวมาถามพี่ปรีชาก่อนดีกว่าค่ะ พี่ปรีชาคะเห็นบอกว่าหลายๆคนเล่าถึงว่ามาที่นี่แล้วก็เจอเรื่องลึกลับเจอยังไงกันบ้างคะ
ก็อย่างน้องนะครับน้องชายที่เคยมาพานักท่องเที่ยวนะครับมาพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยคือมันจะมาตั้งแคมป์อยู่ตรงที่ว่าที่บ้านเก่าของมื่อเหล่ทีชะปู่นะครับอาจจะได้ฝังแล้วก็ได้เห็นด้วยว่าเพราะว่าแกก็เป็นคนที่ว่ากีจีด้วยแล้วก็จะไม่ใช้ในอย่างสุราอะไรประมาณนี้ก็เลยเขาบอกว่าขอให้น้องเนี่ยคือกลับไปอยู่ข้างบนนะฮะให้กลับขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็คือถ้าไม่กลับเนี่ยคือเขาก็เหมือนกับว่าเจ้าที่มันก็จะเอาจริงกันคือก็เลยแบบเขาก็เตือนไว้ว่าต้องกลับไปอยู่ตรงนี้นะมันจะเหมาะกับตรงนี้คือก็เลยก็ต้องกลับไปอยู่ตรงนั้นต่อไปก็เขาก็จะไม่กล้าที่จะเอาสุรามาคือถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยกับแกนี่ก็คือแกจะบอกแค่ว่าคือสุราแกจะไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเลยในประมาณนี้นะคือเขาก็จะไม่กล้าเลย
ใช่ อืม ค่ะ อืม จริง อ๋อ ที่บริเวณที่พี่ปรีชาเล่าก็คือจุดที่คณะกรรมการมาทำจุดพักค้างแรม ตรงกระต๊อบที่เราให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือบรรยากาศตรงนั้นคือเมื่อก่อนมันมี บางแคมป์บางผู้ประกอบการมาตั้งแคมป์ตรงนั้นนะคะแล้วก็ซึ่งมันเป็นที่เก่าแก่ของ
มื่อเล
มือเล
ครับ
มือเลนี่ก็คือก็อย่างที่บอกเนาะว่าชาวบ้านหลายๆคนแล้วที่มาทำงานตรงนี้แล้วก็ฝันแล้วก็กึ่งหลับกึ่งฝันแล้วก็กึ่งเห็นจริงอะค่ะว่าคือเหมือนเขาสัมผัสได้ว่าเป็นสถานที่ของเขาอะสถานที่ที่มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่อะคือเขาเห็นเป็นเมืองเลยบางคนฝันแบบเหมือนที่เราฟังพี่ปรีชาเล่าให้เราฟังเมื่อกี้เนาะว่าที่นี่ก็ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นเมืองลับแล
เมื่อมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำตกตัวนั้นนะคือเขาจะมีเส้นทางเดินอยู่มันจะมีเส้นทางเดินอยู่ตรงนั้นที่ว่าอย่างน้องชายที่ว่าไปตั้งแคมป์อยู่ตรงนั้นมันจะมีเส้นทางผ่านใหญ่เลยเขาบอกว่าเส้นทางที่ว่าไอ้กลุ่มอีกหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเขาอะที่มาเดินเส้นทางผ่าน
มือเหล่
ครับ
เป็นคนจริงๆที่เคยมาอยู่
ใช่ใช่เป็นคนจีนที่มาอยู่
ใช่
แล้วก็เมืองลับแลก็อีกชั้นหนึ่ง
เมื่อไรไปอีกชั้นหนึ่ง
ก็อีกชั้นหนึ่ง
มันมีอีกชั้นหนึ่งที่เรามองไม่เห็น มันก็อย่างดอยเนี่ยคือที่จริงมันจะเป็นเมืองเลย เมืองใหญ่มากเมืองใหญ่มากที่เรามองไม่เห็นเขาเขาเรียกว่านอกสะหรือเราทำงานในตอนนั้นคือนอกโค
นอกโคนนี่คือ
เรานอกโคแบบพวกเรานี่แหละอีกฝ่ายหนึ่งที่ว่าเป็นเมืองลับแลเนี่ยคือนอกสะ
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเราเรียกว่านอกสระแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวตนเนี่ยเราเรียกว่า
คือนอกโค
นอกโค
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 แล้วก็มีน้องอีกคนนึงก็อยู่ที่ข้อดูกูนี่แหละที่เคยมาเจอมาเขาก็เลย
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
มาเนี่ยแกเจอเลยในช่วงนี้เนี่ยถ้าแกมาเนี่ยแกก็จะเจอว่าอย่างสุราเนี่ยคือแค่จะมาส่งคนที่แกบอกแกไม่กล้าแล้วแกไม่กล้าเลยเขากลัวว่าถ้ากลับมาอีกเนี่ยถ้าเขามาเที่ยวในสถานที่นี้เนี่ยเอาทำเกินไปโดยที่ไม่เคารพกฎกติกาทางนี้แล้วก็คือเขาอาจจะโดนอีก กลับมาดูแกอีกรอบนึงแกก็เป็นห่วงมากถ้าเขาทำผิดอะไรแต่เมื่อเห็นแบบพวกเขาเนี่ย
เห็นเป็นภาพเลย
เห็นเลย ใช่ ถ้าแกจะเขาเอานักท่องเที่ยวมาเป็นลูกหาบแล้วเนี่ยถ้าแกมานี่โอ้กลัวว่าจะอาจจะเจออีก ถ้าเขาทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะอันนี้แหละเขาบอกว่าเขาได้เห็นกันด้วยนะได้คุยกันด้วยว่าไม่ชอบไอ้สิ่งที่อย่างใน กลุ่มที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ชอบไอ้นู่นนี่นี่ แกก็เล่ามาแกก็บอกมาเลยเนี่ยที่มันนอนก็มันนอนห้องน้ำคืนนึง มันเริ่มที่เราก็จะเสียวมาเลย
ฟังแล้วขนลุกอ่ะ
นี่แหละ คนเรื่องอะไรเนี่ย
คือต้องบอกก่อนว่าสถาน
แต่ ที่จริงเนี่ยมันมีจริงๆมี
มีสถานที่ที่ไหนคือถ้าคนที่เขามีเซนส์อ่ะเขาจะสัมผัสได้หมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าคนที่เขามีเซนส์นี่เขาสามารถเวลาไปที่ไหนคือเขาจะรู้ว่า
อืม เออ
มีใครอยู่บ้าง
อืม
ต้องให้พวกจิตสัมผัสอ่ะ
อืม
มีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาสัมผัสได้เวลาเขาไปอยู่ที่ไหนเขาจะรู้เลยว่าที่ตรงนี้มีเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็
อืม ใช่ใช่เจ้าที่เจ้านั้น
มีใครบ้างแล้วเขาสามารถเล่าให้เราฟังได้เลย
ใช่ ก็ที่จริงเนี่ยคือก็อย่างนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาก็คือเราก็อยากจะให้มาเที่ยวทุกคนเพราะว่า
อืม
มันเป็นมรดกของทุกคนอยู่แล้วคือเราก็อยากจะไม่ให้มันเห็น
อืม
นะครับว่าถ้ามาเที่ยวก็ให้มีความเคารพ ถ้ากลับเรามาเที่ยวแบบที่ว่าทำสิ่งที่ถูกอะไรเนี่ยประมาณนี้ก็คือเรากลับไปก็เราก็พอใจคนที่อยู่อีกกลุ่มที่เรามองไม่เห็นเขาก็จะพอใจ
เขา ก็จะพอใจ
ภูมิใจในการมาท่องเที่ยวก็คือจะภูมิใจทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดว่าเรามาดี
หรือ อะไรเงี้ย
มาก็เคารพกติกาของเขาอะไรประมาณนี้ก็คือเขาก็จะช่วยดูแลเราด้วยนะช่วยดูแลเราให้เราเที่ยวแบบปลอดภัยเขาจะช่วยดูแลเราเสมอ ถ้ากำหนดได้ว่าเปิดเมื่อไหร่ก็คือจะมี
พิธี
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมาทำพิธีทำศาลให้แล้วก็จะมาแจ้งทางเจ้าที่เจ้าทางที่นี่
ผู้อาวุโส เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็อย่างดอยที่นี่น้ำตกที่นี่ก็คือ ถ้าเขาจะนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวก็คือก็ให้ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ท่องเที่ยวด้วย
จะมีพิธีบอกให้ ก็ที่ผ่านมาคือยังไม่มีเลยก็
ยังไม่มี ก็คือเหมือนกันมาใช้ประโยชน์ที่นี่ก็คือเหมือนกันมาท่องเที่ยวเนี้ย
อืม อืม
ก็คือทางพี่ปรีชาทางคณะกรรมการเนาะคณะกรรมการชุมชนอะไรของหมู่บ้านเขาก็จะให้ผู้อาวุโสของหมู่บ้านนะมาทำพิธีเพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางในการ
อืม
มาบอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อที่ว่าจะให้เวลาคนมาท่องเที่ยวก็ให้ช่วยแบบคุ้มครองปกปักรักษาคนที่มาเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ฟังเรื่องราวลึกลับนะคะ ที่ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเราไปสถานที่ต่างๆมันก็จะมีสิ่งที่เรามองเห็นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาก็มองเห็นนะคะเราจะทำอะไรเขาก็รับรู้ทั้งหมด ก็ขอแค่อย่างเดียวว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนเราต้องเคารพตามกฎกติกาของพื้นที่นั้นๆสิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะเขาก็จะได้ปกป้องรักษาเราด้วยคุ้มครองดูแลเขาเองก็สบายใจเราเองก็ปลอดภัยจากการท่องเที่ยวก็เซฟความปลอดภัยให้กับตัวเราเองด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีที่สุดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี